สวัสดีค่ะ พี่นี่มาแล้วเด้อจ้าเด้อ มา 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 เข้ามาฟังเขา พี่นี่เล่าสู่ฟัง มื้อนี้เป็นมื้อวันอังคารบ่ค่ะ สิพากันขึ้นเขา มื้อนี้สิปล่อยให้ย่าอยู่บ้านตามลำพังของเพิ่น เพิ่นอาจจะอยากอยู่คนเดียวมั่งซี้นะ พี่นี่ก็สิขึ้นเขากับสามี มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบครึ้มๆ แหน่ แดดๆ แหน่ ฝนตกแหน่ ประมาณนี้ มีสามอย่างเนาะ ผสมผสานกันไป แต่ว่าถ้าบนเขา ถ้าบรรยากาศอยู่พื้นเพียงนี่ ถ้าอากาศเป็นแบบนี้ บนเขาก็สิหนาวแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ปล่อยให้ย่าอยู่คนเดียว เพราะว่าลาวอยากอยู่เป็นส่วนตัวของลาวประมาณซี้ กับบ้านของลาวเนาะ อพาร์ตเมนต์ของลาว พี่นี่ก็เตรียมของอิหยังเรียบร้อยแล้ว สิขึ้นเขามื้อนี้ ก็สิไปซื้อของ ไปใส่ห้องน้ำนำ ประมาณนี้ สิไปเจอปู่กับย่า เป็นน้อง แม่น่ะเป็นน้องของผู้สิไปเจอมื้อนี้ก็เป็นน้องของแม่ ของย่ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ สิไปเจอลาว ลาวก็มีส่วนหนึ่งที่จะอยู่ในบ้านพักตากอากาศได้ เป็นสองเจ้าเนาะค่ะเนาะ บ้านพักตากอากาศเป็นสองเจ้าค่ะ สิไปหาลาวมื้อนี้ สิไปซื้อของใส่ห้องน้ำ ห้องน้ำเพิ่งทำใหม่ค่ะ ค่ะ มื้อนี้พี่นี่ก็อยากมาเล่าความในใจเนาะค่ะเนาะ ที่ย่าเป็นคนแบบ เป็นบ้านของลาว ลาวก็สิอยากให้เฮ็ดแบบคือใจของลาวเฮ็ดจั่งซี้นะ ทำความสะอาดอิหยังก็ซ่างจั่งซี้นะ พี่นี่มา พี่นี่ก็เป็นทรงบ่สำบายปานใด เพราะว่ามาอาศัยเพิ่นประมาณนี้เนาะ ในการล้างถ้วยล้างชามคือกัน ลาวมีหยังแบบว่าบ่ถูกใจลาว ถูกตาลาว ลาวสิบอกทันทีเด้ฝรั่ง เฮ็ดจั่งซั้น เฮ็ดจั่งซี้ บางทีลาวก็เฮ็ด ลาวก็หวังดีนั่นล่ะจ้ะ มื้อวานพี่นี่เทเนื้อลงใส่หม้องล้างถ้วยแม่น แต่ว่าพี่นี่ก็ล้างแล้วเรียบร้อยเนาะ เฮ็ดความสะอาดแล้วเรียบร้อย พี่นี่ก็เทเนื้อใส่กับอยู่อ่างอาบ อ่างล้างถ้วย เนื้อที่หั่นมาแล้วนะ พี่นี่สิเฮ็ดหมูกระเทียมพริกไทยให้ลูก พี่นี่ก็เลยเทใส่อ่าง เพิ่นเลยว่าอย่าเฮ็ดแบบนี้ มันบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ ข้อยบ่เฮ็ดจักเทื่อเด้แบบนี้ ว่าซั้น ลาวว่าจั่งซี้ มันสกปรก ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าพี่นี่ก็ล้างแล้ว ล้างแล้วที่สิเทเนื้อลงไป บาดนี้แฟนเลยว่า ปล่อยให้เมียข้อยเฮ็ดโลดเป็นหยัง มื้อนี้ปล่อยให้เมียข้อยเฮ็ด เจ้าบ่ต้องมาเจ้ากี้เจ้าการอิหยังประมาณจั่งซี้ ลาวเลยปล่อยพี่นีเฮ็ด แต่ว่าลาวก็อยากเว้าอยู่นะ ข้อยบ่เคยเฮ็ดแบบนี้จักเทื่อ ว่าซั้น มันสกปรกอิหยังประมาณ แต่ว่าเฮาก็ล้างแล้วแหมค่ะ ล้างที่หม่องเฮาล้างถ้วยลงหั้นแหม อ่างล้างถ้วย แต่ว่าพี่นีก็ล้างแล้ว พี่นีเทเนื้อลงนะ ล้างถ้วยล้างชามคือกัน ลาวสิเป็นเจ้ากี้เจ้าการ เวลาพี่นีทำครัวคือกัน ลาวสิมา ถ้าแฟนพี่นีเข้ามา พี่นีก็เข้าไป ลาวก็เข้ามา มันหลายโพดแหมค่ะ สามคนมันหลายโพด ครัวน้อยๆ แหม แฟนพี่นีก็บอกลาวว่าออกไปข้างนอกไปนั่งท่ากินโลด ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าย่าลาวย่างเข้ามาโลดเด้ทันที คือจั่งว่าเฮามาอาศัยเพิ่นแล้ว คือจั่งว่าเฮาสิมาทำความวุ่นวายในบ้านเพิ่นประมาณนี้ แต่ว่าคิดเบิ่งคักๆ เด้อค่ะ FC ค่ะ พี่นีถิ่มรถไว้ให้ใช้คันหนึ่งเด้ ลาวไปไสไปหาหมอไปหยังก็ซ่าง พี่นีถิ่มรถไว้ รถใหม่ๆ เด้ค่ะ แต่ 10 ปีที่แล้วมันก็เป็นรถใหม่เนาะ พี่นีซื้อ 3 ปีหนึ่ง พี่นีก็ปล่อยให้ไว้ถ้าใช้แหมค่ะ ไปไสมาไสก็ได้ใช้รถพี่นีเด้ แล้วบัดนี้ลูกเพิ่นไปอยู่นำพี่นี พี่นีก็ดูแลทุกอย่าง ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง แฟนพี่นีก็ว่าพี่นีดูแลเพิ่นดี เพิ่นตกในหม่องดี ลาวว่าจั่งซี้ พี่นีก็เลยคิดน้อยใจจักหน่อย ที่ว่ามาอยู่นำลาว ลาวสิเป็นคนแบบเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ถูกใจลาวนะ บัดนี้มื้อหนึ่งแฟนพี่นีก็เลยเว้ากับย่าว่า เขาดีนำข้อยคือหยังนี่เด้ เมียข้อยนั่นน่ะ เจ้าอย่าไปกับเจ้ากี้เจ้าการเพิ่นหลาย ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดแหน่ ปล่อยให้พี่นีเฮ็ดแหน่ ฝรั่งเด้ค่ะ FC ค่ะ มีอิหยังบ่พอใจเขาสิเว้าออกมาเลยเด้ ข้าวลาวก็บ่กิน ย่าพี่นี แล้วการ ลาวสิเป็นคนแบบว่าใจแคบ พี่นีมาหาลาวนี่ พี่นีบ่ได้เอาหยังมาเด้ บ่ได้เอาหยังมาต้อนลาวเด้งวดนี้ เพราะว่าพี่นีต้อนลาวหลายเทื่อแล้วเนี่ย เป็นกระเป๋าถัก เป็นเสื้อถัก เป็นกระโปรง อิหยังก็ซ่าง พี่นีก็เป็นคนเฮ็ดให้ลาว แต่ว่าลาวบ่มีน้ำใจแม้แต่นิดเดียวเด้ค่ะ บ่มีน้ำใจแค่นิดเดียวว่า เออ เจ้ามาอยู่นำข้อยเนาะ เจ้าบ่ได้ทำงาน เออ เอานี่เงินไปซื้อนั่นซื้อนี่ ลาวบ่ว่า ลาวบ่มีเลยเด้ค่ะ ลาวเป็นคนใจแคบอีหลีย่า พี่นีก็เลยคิดว่าเขาบ่มีน้ำใจ แต่ว่าพี่นีมีน้ำใจกับลูกลาวนี่ อู้ย อยากได้หยัง อยากกินหยัง บ้านก็บ่ได้สร้าง ที่ดินก็บ่ได้ซื้อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่นีลงทุนไปเนาะ เอฟซีค่ะ ก็ต้องคิดในตรงนี้ ลาวก็ต้องเว้าสู่แม่ลาวฟังว่าพี่นีดีนำลาวขนาดใด แต่ว่าลาวบ่มีน้ำใจ มางวดนี้เพิ่นว่า เมียข้อยบ่ได้เฮ็ดหยังมาฝากเจ้าเด้ พี่นี โอ้ย พี่นีก็ฮู้แล้วว่าเขาบ่มีน้ำใจเนาะ พี่นีจะมาฝากหยังกะดอกกะเดี้ย กระเป๋าถักพี่นีก็เยอะแยะ เวลาลาวถือกระเป๋าถักไปในเมืองซี้ คนก็ท้วง คนมาขอถ่ายรูปเอาพุ้นเด้ รูปกระเป๋าลาวน่ะ กระเป๋าที่ลาวถือที่พี่นีให้น่ะ ลาวก็มีความภูมิใจหลายได้ถือกระเป๋าที่บ่คือไผแหมค่ะ เอฟซีค่ะ แต่ว่าพี่นีคิดเบิ่งคักๆ แล้วว่าลาวบ่มีน้ำใจ แต่ว่าก็ลูกลาวก็พยายามเว้าให้แม่เข้าใจอยู่ดอกว่า อย่าเฮ็ดกับเมียข้อยแบบนี้ เจ้าต้องมีน้ำใจกับเมียข้อย อิหยังประมาณซี้ ลาวก็เว้าอยู่ แต่ว่าลาวก็ตามนิสัยผู้เฒ่า แต่ว่าบางทีก็คิดว่าลาวเป็นผู้เฒ่านั่นล่ะ ก็เลยบ่อยากคิดหยังหลาย ก็เออ ซ่างหัวลาวเถาะ ลาวอยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดซั้นดอก พี่นีว่าจั่งซี้ ลาวคิดเสียว่าลาวผู้เฒ่า 77 ปีเนาะค่ะเนาะ เอฟซีค่ะ นี่ล่ะความในใจพี่นีได้มาเล่าสู่ฟัง ว่าเป็นหยังพี่นีจั่งน้อยใจ น้อยใจพี่นีถิ่มรถไว้ทั้งคันเด้ค่ะ ไว้แต่ใช้ ไว้ให้ลูกลาวพาไปโน่นมานี่ไปนี่แหมค่ะ ไปซื้อกับข้าวกับน้ำ รถเฮาเด้ค่ะ ต้องคิดเด้ ถึงบ่คิดน้อยก็คิดหลายเด้ เอฟซีค่ะ คนรถทั้งคันเฮาถิ่มไว้ให้ใช้ รถใหม่ๆ เด้ค่ะ ตอนพี่นีถิ่มไว้ปีแรกเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ พี่นีสาวอุดรคนโก้ นี่มีความในใจมาเว้าสู่เอฟซีฟังค่ะ เอฟซีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นีลืมคลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ คลิปละคำ แม่ย่า ภาษาฝรั่งเศสว่า belle-mère belle-mère ภาษาฝรั่งเศส แม่ย่าค่ะ เอฟซีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อจ้า บ๊ายบาย